ปลาหมึกซาซิมิสดๆเลยนะครับที่สะพานปลาอ่างศิลานะ
หมึกสดๆเลยหนูถือได้ไหมคะ
หันปากไปทางพี่เขา
มันกำลังทอดหมึก
เขามีอูนิด้วยนะอูนิหมดวันนี้อูนิหมด เหลือแต่ซาซิมิปูเป้
ปู เป้ร้านปูเป้
ร้านปูเป้เดี๋ยวเรามาลองกินดู
เนี่ยมันยังเด้งเด้งอยู่เลยเนี่ย
ดูดิ
ยังสดๆอยู่เลยอะตามันอร่อย
มันจะแบบมีน้ำแบบ
มันจะไม่ แตกในปากเลยค่ะมันต้องกินกับวาซาบิมันจะได้ขึ้นนะคะ
นะ
ขึ้นอะไรคะ
ขึ้นสวรรค์
อืม
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
ฉันเหลือไว้ให้เธออยู่ตาเนี่ยเธอไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้โห โอ้โหซาบซึ้งอ่ะเหลือตาให้หนูกิน
เยี่ยมไหม
เอาไปเล่นบ้านไหมเนี่ยนิ้วเนี่ย อันนี้หมึกสดซาซิมินะคะน้ำลายไหลแล้วค่ะยังไม่จิ้มเลยนะคะจิ้มกับวาซาบิต่อค่ะ
เป็นไง
สด
เยี่ยมไหมเยี่ยม
น้ำลายน้ำตาแตกเลยค่ะทุกคนเด้งมากเลยค่ะทุกคนเมื่อกี้ดีมากเลยหุยสดมากเลยอะ อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยมาก400ถูกมากพี่ถือว่าคุ้มนะถือว่ากินได้กินหมึกสดๆราคานี้สดๆเลยนะคะพี่เขาแบบทำให้ดูแบบเป็นๆเลย
ไงเยี่ยมไหม
เยี่ยม
<laughs> ยังเยี่ยมอยู่
เฮ้ยดีมากเลยนะ